ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda Wave 125 นะครับ รถปี 54 นะครับ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ รถนี่เครื่องเดิมสนิทเลยนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อน นี่เห็นเครื่องไหมภาษี67นะครับ เอกสารการโอนพร้อมทุกอย่างนะครับ ครับดูรอบๆคันครับ รถสวยนะครับ รถสีแท้นะครับ ภาษี67นะครับ เอกสารการโอนพร้อมนะครับ รถปี54นะครับ สตาร์ทมือนะครับ เนี่ยครับ ไม้ฟ้าเนี่ยฮะ ไฟลงไฟเลี้ยวระบบไฟอะไรใช้ได้หมดนะครับ ไม่ใช้9ไป 96,000นะฮะ แต่เครื่องนั้นสุดยอดเลยรถรุ่นนี้เครื่องดีจริง นะครับเนี่ย ระบบหัวฉีดทำงานปกตินะครับ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับ รถดีมากเลย เครื่องนิ่งกิ๊กเลยนะครับ โอ้โห ถ้ามาแล้วเครื่องไม่ดีเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันให้นี่ ฟังเสียงเครื่องนี่ ไม่มีเสียงอะไรกอกแกกเลย โอ้โห สุดยอด ขาย 35,900 บาทนะครับ 35,900 บาท สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับ เงินไม่พอดาวได้นะครับ เช็คเครดิตนะครับ ดาวสูงนิดนึงนะ โอเคนะครับ รถอยู่บ้านจ้องซอย1นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะ ไม่ต้องกลัวโกงนะครับ ส่งแน่นอนนะ สนใจโทรมาได้เลยครับผม 0891368745 โอ้โห รถดีมากนะครับ รถปีเก่าแต่ดีมาก นี่ฮะ สตาร์ทมือ โอ้โห เครื่องสุดยอดเลย ยอม โอเคครับ